เจอกันกับกันแจงพากิน Family นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดกัน ฝนก็จะตกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะได้อะไรกินที่ตลาดนะคะ ไปกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เราออกมาตลาดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะดูว่าเราจะไปซื้ออะไรกินกัน มาตลาดบางซ่อนจ้า นะคะมากับลูกสาวนะคะ
วันนี้สวัสดีจ้า นี่เลยวันนี้ อื้อหืออยากกินหลายอย่างเลยวันเนี้ย อันนี้ ตรงนี้ยำแหนม ยำแหนม อันนี้ มองไม่เห็นเนาะ มองเห็นไหม มองเห็นไหม อย่าคว่ำนะ อันนี้กุ้ง กุ้งเต้นจ้ะ กุ้งเต้น แล้วก็มีลาบปลาดุก คนก่อน ยังไม่ได้คนเลยลาบปลาดุก แล้วก็ผักเต็มถาดเลยค่ะวันนี้ วันนี้จะกินอาหารแบบกรีนหน่อยนะคะ คลีน คลีน ไม่ใช่กรีน คลีน กรีนก็สีเขียว <laughs> อันนี้อาหารคลีนนะคะ คือต้องการอยากจะกินผักเยอะๆค่ะวันนี้ เมนูวันนี้ก็จะมีแต่ผักนะคะ นี่เลย เรามาทานกันเลยจ้า ทานกันเลยค่ะ อืม ผักนี่ก่อนเลย วันนี้ซื้อผักมาแบบเยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยค่ะ อืม อันนี้ยำแหนมนะคะ ยำแหนมเสียดายเขาไม่มีผักไอ้นี่ให้อ่ะ ใบชะพู มันจะเข้ากันมาก ส่วนนี้ อันนี้ก็สินนะคะ ก็เห็นแบบปลอดสารพิษ ไปเหมายายมา ได้แต่สองกรัม กับตำลึงอีกกรัมนึง แล้วบอกเอาหมดเลย อร่อยมาก ยายได้กลับบ้านฝนจะตกแล้ว อืม อืม หมักละ อืม ไม่ค่อยกรอบ
ไม่ขมอ่ะ
อืม มันขมแบบอร่อย แต่เหนียวไปหน่อย ขอหวานเอาแล้วกัน ไม่งั้นกัดไม่ออกมันไม่ได้แค่เย็นเพราะว่าเพิ่งจะซื้อมา แล้วก็เอามากินเลย อืมอร่อย อืม แล้วก็นี่เลยค่ะ อันนี้ตัวขมเลยค่ะ มาแล้วขี้นกไม่รู้กัดออกป่ะ อืม อร่อย หวานเป็นลม ขมเป็นยา อันนี้อยากกินผักอะไรอย่างอืมมาแล้วขี้นกฮะ อืม อิว หมึกไก่ อืม อร่อยค่ะ วันนี้ไม่กินคาร์โบไฮเดรตนะคะวันนี้กินแต่ผักกินแต่โปรตีนทั้งนั้นเลย แล้วก็อาหารคลีน นักขี้นกอร่อยมากเลย อืม อืม อืมอร่อย อืม อืม พริกค่ะ อืมอืมกระถินเป็นเม็ดๆเนี้ย ชอบมาก มันแบบกรุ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 บ อืม อร่อยมากเลยค่ะคุณเจน สั่งแม่ค้าบอกเอาเผ็ดๆเลย แม่ค้าแบบ เกรงกลัวเราจะกินเผ็ดไม่ได้ ใส่ให้ทีละนิดทีละนิด ตอนนี้เริ่มจะอิ่มแล้วนะคะ ผมไม่ไหวแล้ว กินผักไปเยอะมาก อันนี้ผักผักเต็มถาดจะเหลือเท่านี้ เยอะไม่เยอะคิดดู อืดละ อิ่มละ ไม่ไหวแล้วค่ะ อันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ของกันแจงพากิน Family นะคะ ช่วยกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายจ้า